ครับสวัสดีครับช.เจริญฟาร์ม Channel นะครับ นี่ก็มาเลี้ยงวัวครับ เช่นเดิมครับวันหยุด ฟ้าครึ้มๆนะฝนจะตก บรรยากาศกำลังดีไม่ร้อน วัวได้ เดินแคะเล็มครับออกกำลังกาย วัวไม่เครียด นี่ครับเป็นหญ้าธรรมชาติครับ ก็มีความสุขครับเลี้ยงวัวเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยกายสบายใจนี่แหละครับ อาชีพเลี้ยงวัว ต้องมีใจรักนะครับ คนที่จะคิดจะเลี้ยงวัวต้องมีใจรักครับอันดับแรกเลยใจรัก อันดับสอง ต้องมีแปลงหญ้านะครับผม แปลงหญ้าสำคัญมากครับ เป็นอาหารของวัวครับ อันดับสามคอกครับ คอกวัว คอกวัวต้อง หลบฝนได้หลบ แมลง หลบยุง นะครับผมมีมุ้งกางให้ยามค่ำคืนยุงไม่กัดนะครับกลางวันแมงวันไม่กัดครับ แมงวันมันมีแมงวันดูดเลือด เป็นผ่านน้ำโรคนะครับผม นี่ครับผม ถ้ามีแปลงหญ้า แปลงอาหารก็ ไม่ต้องเดือดร้อนมากครับ มีที่ให้เขาเดินแคะเล็ม สัก ครึ่งไร่หรือไร่หนึ่งก็ได้ครับ มีแปลงหญ้าวัว10ตัวแปลงหญ้าสัก5ไร่โอเคแล้ว สำหรับแปลงหญ้านะครับแนะนำ มือใหม่นะครับผม แนะนำหญ้าไหนครับ หญ้าไหนรอบตัดเร็วครับ วัวกินดี รอบตัด 15-20 วันสำหรับตัดให้วัวครับ หญ้าไหนเร็วมากครับ ก็มี หญ้าไหนหญ้าแพงโกล่านะครับผม ที่แนะนำ ก็ คือไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรครับตัดให้กินเลยนะครับผมหญ้าสำหรับหญ้าไหนหญ้าแพงโกล่านะครับ แต่หญ้าไหนข้อดีของเขาคือทนน้ำท่วม ไม่ตายนะครับผม แต่หญ้าแพงโกล่าถ้าโดนน้ำมันจะเหลืองจะไม่นี่นะครับผม หญ้าแพงโกล่าสำหรับ ปลูกในพื้นที่โคกพื้นที่ดอนนะครับ น้ำไม่ท่วม หญ้า ไหนครับปลูก ในนาก็ได้นะครับผมในนา โดยที่ไม่ต้องขุดไม่ต้อง เติมดินก็ได้ครับ ปลูกในนาข้าวเลยครับ เป็นการประหยัด ทรัพยากร ไอ้นี่นะครับผมประหยัดเงินครับในกระเป๋า ก็สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่จะคิดจะเลี้ยงวัวครับสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำ หญ้า2อย่างนี้ครับแต่จะมีหญ้าอีก มาใหม่ครับหญ้ามันมาเลอันนี้ก็ กำลังศึกษาอยู่นะ ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะ นี่ครับบรรยากาศ เลี้ยงวัวฮะ คอกบ้านๆสายพัฒนาครับวัว F ครับ ตอนนี้ในคอกมีถึง F2 แล้วครับ นี่ครับผมตัวนี้ F2 นะครับ F2 2ตัวนะครับ ลูก CY 096นะ ตัวนี้ ลูกอันดามัน DB อันดามัน สถานะผสมแล้ว ยังไม่ผ่านรอบ นี่ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ